สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอ่าน Principles Your Guided Journal by Ray Dalio หนังสือที่อยู่ในซีรีส์ Principles ของ Ray Dalio นะครับ สารบัญ สาเหตุที่ผมต้องการให้คุณมีหลักการของตัวเอง พื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องของหลักการ แบบฝึกหัดที่ 1 การทบทวนสิ่งที่คุณเป็น แบบฝึกหัดที่ 2 จะเปลี่ยนปัญหาที่เกิดขึ้นให้กลายเป็นหลักการที่ดีที่สุดเพื่อรับมือกับมันได้อย่างไร แบบฝึกหัดที่ 3 ฝึกกระบวนการ 5 ขั้นตอนให้เชี่ยวชาญ เพื่อให้ได้สิ่งที่คุณต้องการในชีวิต แบบฝึกหัดที่ 4 เรียนรู้วิธีเอาชนะอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุด 2 ประการของคุณ และใช้ประโยชน์จากความผิดพลาดให้มากที่สุด บันทึกส่วนตัวของคุณ เริ่มต้นที่นี่ แบบฝึกหัดที่ 5 เข้าใจว่าตัวคุณและคนที่คุณรักอยู่ตรงไหนในการเดินทางแห่งชีวิตของคุณ เกี่ยวกับผู้เขียน Principles Your Guided Journal สาเหตุที่ผมต้องการให้คุณมีหลักการของตัวคุณเอง นี่คือช่วงเวลาที่สำคัญยิ่งกว่าครั้งใด ผมต้องการช่วยให้คุณสร้างหลักการที่เปรียบดั่งการสรรสร้างเฉพาะบุคคลเพื่อตัวคุณเท่านั้น และให้คุณเขียนมันลงไปเพื่อจะนำมันกลับมาทบทวนได้อย่างง่ายดาย อีกทั้งยังสามารถแบ่งปันหลักการเหล่านั้นกับคนอื่นๆได้ด้วย ผมต้องการจะทำเช่นนั้น เพราะผมได้ประจักษ์กับการเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่ ว่าแนวคิดของเรื่องการสร้างหลักการนี้ ส่งอิทธิพลกับชีวิตของตัวผมเองและชีวิตอื่นๆอีกนับล้านขนาดไหน การมาถึงจุดนี้เป็นย่างก้าวที่เหมาะสมสำหรับการเดินทางที่แสนยาวไกล ประมาณ 40 ปีที่แล้ว ผมได้พบกับกระบวนการในการสะท้อนตัวตนต่อความเป็นจริงที่ผมได้พบเจอ และลงมือเขียนหลักการต่างๆ ที่ใช้ในการรับมือกับพวกมันได้อย่างยอดเยี่ยม ในตอนแรก ผมเริ่มทำเช่นนี้เฉพาะเรื่องของการลงทุน จากนั้นจึงเขียนหลักการสำหรับการสร้างวัฒนธรรมบริษัทของผมด้วย ซึ่งก็คือบริษัท Bridgewater แล้วจึงใช้ไอเดียนี้กับทุกๆแง่มุมในชีวิตของผม สิ่งนี้ทำให้ตัวผมและคนอื่นๆนั้น ได้กระจ่างแจ้งเกี่ยวกับสิ่งที่เรากำลังไล่ล่าไขว่คว้า กระจ่างแจ้งว่าความเป็นจริงนั้นดำเนินไปอย่างไร และหลักการอะไรบ้างที่เราควรใช้สำหรับการตัดสินใจได้อย่างยอดเยี่ยมในสถานการณ์ที่แตกต่างกัน ซึ่งมันทำให้เราประสบความสำเร็จมากขึ้น หลักการเหล่านี้ส่วนมากชัดแจ้งเสียจนเราสามารถเขียนมันลงไปเป็นโค้ดสำหรับการเขียนโปรแกรมในคอมพิวเตอร์ได้ เพื่อให้คอมพิวเตอร์นำเข้าข้อมูลต่างๆในรูปแบบเดียวกับที่สมองของพวกเราทำ และทำการตัดสินใจคู่ขนานไปพร้อมๆกัน วิธีนี้แหละที่ทำให้เรามีพลังมากขึ้นอีก เพราะว่ามันช่วยให้เราสามารถทำสิ่งต่างๆได้มากขึ้น สามารถตัดสินใจในสิ่งที่ซับซ้อนได้มากขึ้นและไวขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เราใช้อารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องน้อยลงมาก กระบวนการคิดที่เป็นหลักการนี้ ยังเปลี่ยนแปลงวิธีที่ผมมองความเป็นจริงในแง่ต่างๆอีกด้วย ซึ่งทำให้ผมเปลี่ยนแปลงวิธีการรับมือกับพวกมัน นั่นทำให้เกิดประสิทธิภาพมากขึ้น ผมมองเห็นว่าแทบทุกอย่างเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป อันเนื่องมาจากความสัมพันธ์เชิงเหตุและผล ซึ่งเกิดซ้ำไปมา และมีการวิวัฒน์ไปบ้างเมื่อเวลาผ่านไป ผมมองเห็นว่านี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่เสมอ ด้วยความสัมพันธ์เชิงเหตุและผลเหล่านี้เป็นตัวขับเคลื่อนทุกอย่างตลอดเวลา ผมได้เรียนรู้ว่า ขณะที่เกิดปรากฏการณ์บิ๊กแบง กฎทั้งหมดและพลังในรูปแบบต่างๆของจักรวาลนี้ได้ถูกสร้างขึ้นมาและถูกขับเคลื่อนต่อเนื่องไป เกิดการปฏิสัมพันธ์กับแรงอื่นๆ หรือกฎอื่นๆ เมื่อเวลาผ่านไปก็กลายเป็นการรวมกัน ดุจกลไกที่แสนซับซ้อนของเครื่องจักรจำนวนมากมาย ทำงานร่วมกันเป็นโครงสร้างของกาแล็กซี่ นั่นทำให้เกิดสภาพภูมิศาสตร์และระบบนิเวศของโลกใบนี้ มันยังทำให้เกิดเศรษฐกิจในรูปแบบต่างๆ และตลาดอีกมากมาย ทำให้เกิดวิกฤตหนี้หลายๆ ครั้ง ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขั้วมหาอำนาจของโลก และทำให้เกิดพวกเราแต่ละคนขึ้นมา หากมองแยกออกจากกันแล้ว เราก็เป็นเพียงเครื่องจักรชิ้นหนึ่ง ที่ประกอบขึ้นจากเครื่องจักรอีกมากมายในรูปแบบที่แตกต่างกัน เช่นระบบการไหลเวียนเลือด ระบบประสาท และระบบอื่นๆอีกมากมาย พวกมันทำงานร่วมกัน ทำให้เกิดเป็นความคิด เกิดเป็นความฝัน เกิดเป็นอารมณ์ของเราในรูปแบบต่างๆ และทำให้เกิดลักษณะนิสัยเฉพาะตัวในแต่ละคนด้วย ผมได้มองเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยเกิดขึ้นในอดีต และทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ ทำงานเหมือนกับเครื่องจักรต่างๆที่สอดประสานกัน ในการสร้างความเป็นจริงในแง่ต่างๆที่เราประสบพบเจอในทุกๆวัน หากตระหนักถึงรูปแบบเหล่านี้ และเห็นพัฒนาการของหลักการต่างๆเพื่อรับมือกับพวกมันแล้ว ผมพบว่าผมสามารถรับมือได้ดีขึ้น บางทีถึงขั้นมีอิทธิพลกับสิ่งที่ผ่านมาในชีวิตได้เลย วิธีการมองสิ่งต่างๆด้วยรูปแบบที่มีหลักการคือสาเหตุของความสำเร็จทุกครั้งที่ Bridgewater กับผมได้ประสบกันมา 5 ปีที่แล้ว ผมได้ก้าวสู่ช่วงชีวิตที่ต้องการส่งต่อสิ่งต่างๆที่ผมได้เรียนรู้ และตระหนักว่ามันมีความสำคัญมากสำหรับตัวผม ผมได้แบ่งปันวิธีคิดที่เป็นหลักการที่ว่านี้ออกมาในรูปแบบหลักการต่างๆ เกี่ยวกับชีวิตและการทำงานในหนังสือที่ชื่อว่า Principles Life and Work ผมรู้สึกประหลาดใจกับผลกระทบที่เกิดขึ้นมากทีเดียว หนังสือเล่มนั้นถูกแปลออกเป็น 32 ภาษา และถูกขายไปมากกว่า 4 ล้านเล่มทั่วโลก ยังมีวิดีโอแอนิเมชันที่ถูกสร้างขึ้นมาจากหนังสือเล่มนั้นชื่อว่า Principles for Success ซึ่งถูกรับชมมากกว่า 30 ล้านครั้ง ผมได้ทำการเขียนหนังสือเพิ่มอีก 2 เล่มเกี่ยวกับหลักการต่างๆ ที่มีรูปแบบแตกต่างกันออกไปนั่นคือ Principles for Navigating Big Debt Crisis กับ Principles for Dealing with the Changing World Order และผมก็ได้ทำการปล่อยวิดีโอแอนิเมชันเพิ่มอีก 2 คลิป ที่มีชื่อว่า How the Economic Machine Works และอีกคลิปชื่อ The Changing World Order ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างยิ่ง เช่นเดียวกัน โดยมีการเข้ารับชมมากกว่า 100 ล้านครั้ง ในช่วงเวลากว่า 5 ปีที่ผ่านมา ผมได้พบปะกับผู้คนเป็นพันครั้งที่เข้ามาบอกผมว่า วิธีการที่ผมได้นำเสนอนั้นเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเขา หลายคนขอคำแนะนำเพื่อช่วยให้พวกเขาสามารถเขียนหลักการของตัวเองขึ้นมาได้บ้าง ซึ่งทำให้ผมมาถึงจุดนี้ ผมได้รังสรรค์บันทึกเล่มนี้ขึ้นมา เพื่อช่วยให้คุณเดินทางไปในห้วงความคิด เพื่อพิจารณาเกี่ยวกับความเป็นจริงของคุณ และสร้างหลักการที่เป็นของตัวคุณเอง เพื่อรับมือกับสิ่งต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความหวังของผมก็คือ หนังสือเล่มนี้จะกลายเป็นบันทึกส่วนตัวที่คุณสามารถกลับมาอ่านได้เรื่อยๆ เพื่อสะท้อนว่าอะไรกำลังเกิดขึ้น และคุณสามารถรับมือกับมันให้ดีได้อย่างไร สิ่งที่คุณเขียนลงไปจะกลายเป็นทรัพย์สมบัติที่มีค่ามากมายสำหรับตัวคุณเอง ผมมั่นใจว่าหากคุณทำเช่นนั้น มันจะช่วยยกระดับชีวิตของคุณได้อย่างแน่นอน มาเริ่มกันเลยครับ เร ดาลิโอ